สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ปุ่นเอาเมนูต้มส้มปลาบอกมาฝากนะคะ ค่ะนี่ปลาบอกตัวใหญ่ๆสามตัวค่ะ นี่ค่ะเครื่องที่ใส่ในต้มส้มนะคะ น้ำส้มจากค่ะ เราก็เอาหัวหอมหัวเทียมขมิ้นมาตำนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือกะปิค่ะ นี่นะคะจะทำให้น้ำซุปต้มส้มของเราหอมกลมกล่อมค่ะ นัวค่ะ แล้วก็ใส่เกลือผงลงไปด้วยนะคะ ตำทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ หน้าตาก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ต้มน้ำสะอาดครึ่งลิตรค่ะ เดือดแล้วก็เอาส่วนผสมที่เราตำลงไปละลายค่ะ ต้มให้เดือดนะคะ ค่ะ แล้วเราก็ใส่ผงปรุงรสลงไปค่ะ ใส่ผงปรุงรสแล้วเราก็ตามด้วยปลานะคะ หยิบใส่ไปทีละชิ้นนะคะ ห้ามคนจะได้ไม่คาวค่ะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือตะไคร้นะคะ ตะไคร้บุบทุบแล้วก็ซ่องตอนนะคะ ชอใส่ไปเลยค่ะ จะทำให้น้ำต้มส้มของเราหอมนะคะ ค่ะ เดือดแล้วเราก็ปรุงรสกันนะคะ ปลาสุกแล้วเราก็ปรุงรสกับน้ำส้มค่ะ น้ำส้มจากใส่ซองทัพพีก้อนค่ะ ใส่มากเดี๋ยวก็จะเปรี้ยวเกินไปนะคะ เราใส่ไปชิมไปค่ะ จะได้รสชาติตามที่เราต้องการค่ะ เราก็จะใส่น้ำตาลเนี่ย น้ำตาลปุญจาใส่น้ำตาลมะพร้าวนะคะ หรือไม่ก็น้ำตาลปี๊บนะคะ จะให้ความหวานแบบนุ่มๆค่ะ ชิมแล้วปุนว่าอ่อนเปรี้ยวแล้วก็อ่อนเค็มไปนะคะ หวานได้แล้ว ปุนจะเติมน้ำส้มแล้วก็ใส่น้ำปลาไปเล็กน้อยนะคะ ค่ะ ปรุงรสได้ตามที่เราต้องการแล้วก็ใส่ใบกรูดฉีกลงไปเป็นลำดับสุดท้ายนะคะ ก็ให้เดือดอีกครั้งแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ น่ากินไหมคะ เมนูนี้ไม่รู้แต่ร่อยมากนะคะ แนะนำเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่เมนูต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ